มันดราม่าสองซ้อนจะหนึ่งตึกสตงสองแม่งบริษัทจีน
<laughs>
รัฐวิสาหกิจจีนอีกไชน่าเรียวเวย์ใช่ป่ะ
ครับ Number ten
เออเสร็จแล้วไล่ไปเนี่ยมันไปสร้างหอพักที่แม่ฟ้าหลวงอีก
ครับ
อะไรเงี้ย มันไปเนี่ยแล้วก็ คือผมว่าเรื่องจีนเนี่ย
จริงๆเขามีประวัติทั่วโลกนะครับ
ใช่
พี่ถึกพี่ถึก
ที่เซอร์เบียก็ไปทำ
นะครับ
หลังคาสถานีรถไฟใช่ไหมแล้วถล่ม
มี มีที่เคนยาเคนยาก็ไปทำสะพานแล้วก็ถล่ม
เออ เออแล้วก็ที่ที่เซอร์เบียนี่ก่อให้เกิดการประท้วงใหญ่โตเลยใช่ไหมคน
นะครับ ครับ
คนสองสามแสนที่แบบออกไปประท้วงมหาบดีคือการเมืองมันระอุคุกรุ่นอยู่แล้วด้วย แต่ผมคิดว่าเมืองไทยเนี่ยคือ จีนเนี่ย มันถูกคล้ายๆกับว่าทุนเทาทุนจีนสีเทาเรื่องบ่อนพนันเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะแล้วก็เรื่องโรงงานมลภาวะซึ่งนู่นอ่ะอยู่ย่านตะวันออกพอดีไอ้พวกสสพรรคประชาชนนี่ก็รณรงค์ไฟเรื่องนี้กันมาตลอดใช่ปะแล้วก็เนี่ยคือพอเกิดเรื่องไอ้โรงงานจีนเนี่ยมันก็ไปพัวพันกับโรงงานเหล็กเส้น ซึ่งมันโดนปิดเมื่อปลายปีที่แล้วเพราะพวกสสพรรคประชาชนตรงนั้นตรงระยองใช่ไหมอย่างคุณชุติพงศ์พิภพภิญโญนี่ก็เป็นตัวไฟอยู่ตรงนี้อยู่อย่างเงี้ยจนแบบไปไล่ตรวจโรงงานกันอยู่เนี่ยมันก็เลยแบบ
ครับ อืม
ความจริงอภิปรายไว้วางใจด้วยนะ รู้สึกว่าพรรคประชาชนก็เอามาอภิปรายเรื่องนี้ด้วย
อ่า ไอ คุณคุณ
อ่า
อ่าสิทธิพลใช่ไหมครับเรื่อง
อ่าคือเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยผมก็คิดว่าตรงเนี้ยมันปะทุขึ้นมาแล้วมันก็จะมีผลต่อเรื่อง
ทุนเทา
บริษัทจีน
ครับ
ทุนจีน ก่อสร้างไม่ใช่แค่ก่อสร้างจีนแต่นี้มันจะเป็นเรื่องทุนจีนทั้งหมดแล้วผมคิดว่าอันเนี้ย
อืม
เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
มัน มันจะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจ เอ่อ ทางเศรษฐกิจเมืองแผ่นดินไหวเนี่ยถ้าเราเอาง่ายๆผลกระทบที่จะเจอ ผมนึกถึงบริษัทประกัน ตอนโควิดอ่ะ
ครับ
บริษัทประกัน เมืองไทยเนี่ยมันก็มีประกันแผ่นดินไหวนะ
เออมีมีครับ
มี
แต่แต่ว่าผมว่าอันนั้น
แต่ส่วนใหญ่แล้ว มันไม่คิดว่าจะเกิด
<laughs> แต่ผมว่าอันนั้นก็ก็ส่วนใหญ่ตึกมันเสียหายไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะมันก็ก็อยู่ในระดับที่แบบ
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่ามีเดี๋ยวค่อยดูมันมีแล้วก็เอ่อแล้วมันก็จะมีเรื่องของความแพนิคคนไม่ซื้อคอนโด
ครับ อืม ครับ
ใช่ป่ะแล้วมันจะมีอีกอย่างคือ เรื่องทุนจีน
อืม
ผมว่าเรื่องทุนจีนเนี่ย มันจะเกิดกระแสต้านทุนจีนที่แบบว่าอย่างร้อนแรง
แรง
นะ <coughs> แล้วมองไปข้างหน้า ผมคิดว่าสิ่งที่ รัฐบาลนี้กำลังทำ แล้วก็หวังมากคือทุนจีนเรื่อง
ให้
แลนบริดจ์
ให้ทุนจีนเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมลงทุนใหญ่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ เออการลงทุนใหญ่ๆมองไปมองไปข้ามมาหน่อยคือแลนบริดจ์
ครับ
แลนบริดจ์นี่หวังจีนเต็มที่
ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ถ้าเราเห็นการเกรงใจจีนเรื่องอุยกูร์ใช่ไหม เออผมยังคิดว่า อาจารย์อะไรนะอาจารย์วันนั้นใครวะอาจารย์สุทธิพงศ์หรือจุฬาใช่ปะ อาจารย์อะไรนะที่แกบอกว่า มันเหมือนกับอันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไทยมันจะตั้งใจจะส่งกลับอะไรหรอก จีนเรียกมาให้ส่งกลับ จีนสำแดงบารมีความเป็นลูกพี่
อันนี้ไม่ใช่เคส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 อุยกูร์ใช่ไหมครับอืม
จีนสำแดงบารมีความเป็นลูกพี่
ครับ
บอกให้ส่งกลับ
อืม
ใช่ไหมเรื่องอุยกูร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลัง คือ เก้าปีไอ้เก้าปีของประยุทธ์ใช่ไหมตั้งแต่ปีห้าเจ็ดคือมัน ความต้องการที่แบบว่าจะมีการลงทุนอะไรต่างๆแล้วเนื่องจากเกิดรัฐประหารแล้วโลกตะวันตกไม่ยอมรับหันไปซบจีนตั้งแต่รถไฟ รถไฟความเร็วปานกลาง
อืม
<laughs> จนกระทั่งแบบไปเปิดให้ทุนจีนเข้ามา บี โอ ไอ ส่งเสริมอะไรต่างๆเนี่ยโรงงานเหล็กเส้นอะไรต่างๆของจีนทั้งหมดเนี่ยนะ
มา
คือคือความพยายามที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าไปพึ่งจีนเนี่ย
สกิจ อืม
แล้วเก้าปีประยุทธ์แล้วมันก็ตามมาด้วยรัฐบาลนี้อีกนะ รัฐบาลเพื่อไทยรัฐบาลเพื่อไทยก็หวังจีน
ครับ
ใช่ไหมผมว่าอันเนี้ยมันจะมีผลต่อทิศทางต่อไปว่าโอ้กระแสต้านจีนมันแรงนะ
การ ครับ
กระแสต้านจีนมันแรงขึ้นมามาก
อืมแต่ไอตัวบริษัทไชไชน่าเรลเวย์เนี่ยครับที่จริงเป็นเป็นรัฐวิรัฐวิสาหกิจใช่ไหมครับเป็นเป็นรัฐวิสาหกิจทีนี้ก็เลยว่าถ้าเป็นรัฐรัฐวิสาหกิจก็ต้องเป็นของรัฐ
เป็นรัฐวิสาหกิจ
ใช่ไหมครับ <laughs> เราก็เลยไม่รู้ว่าเออ มันจะถูก manage ยังไงเคสนี้ไม่ไม่รู้พี่สุภลักษณ์มีมีมุมไหมครับว่ามันมัน เออ เป็นของรัฐนี่หมายความว่ารัฐบาลจีนอยู่ข้างหลังเลยไหมอะไรเงี้ยแล้วคนชอบไปโยงด้วยว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวสีจิ้นผิงจะไปเยือน เวียดนามไป อยู่สองสามประเทศใช่ไหมครับแล้วไม่ยอมมาไทยอะไรเงี้ย
คือ การเป็นรัฐวิสาหกิจ ในถ้าเป็นแบบไทยๆเนี่ย
ครับ
มันได้รับความคุ้มครองจากรัฐนะแต่กรณีรัฐวิสาหกิจในจีนเนี่ยมันเหมือนบริษัททั่วไปที่แข่งขันกัน
ครับ อ๋อ
มากระหว่างหน่วยงานของรัฐเองมันก็แข่งขันกัน
อืม
เพราะนั้นรัฐบาลจีนตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องคิดก็คือของเขาเนี่ยมัน มันถูกวิพากษ์วิจารณ์โจมตีมากๆว่ามันมันด้อยคุณภาพ
เป็น การ
สิ่งที่รัฐบาลจีนจะต้องเคร่งครัดมากๆเลยคือบริษัทที่ออกไปข้างนอกเนี่ย
ต้องมีมาตรฐาน
มันมันจะต้องได้มาตรฐานนะครับทั้งในแง่เงินทุนเทคโนโลยีแล้วก็ผลงานไอ้ผลิตภัณฑ์ที่ทำไปไม่งั้นก็คือ มันเสียชื่อ
ครับ
แล้วมันถูกต่อต้านมันก็จะกลายเป็นปัญหาอันหนึ่งแต่ปัญหาใหญ่ที่ผมคิดว่าเราเราควรจะต้องพูดกันนะประเทศไทยไม่ค่อยพูดก็คือไอ้ความคิดแบบ การมองเรื่องแบบแบบประเทศด้อยพัฒนา ง่ายๆอันเนี้ยง่ายๆก็คือว่าคุณเอาของ ที่ถูกหน่อยคุณต้องการคุณหย่อนกฎเกณฑ์บางอย่าง เพื่อที่จะต้อนรับ
อืม
เงินเงินเฉพาะเงิน
เงิน
คุณไม่สามารถซื้อของซึ่งคุณภาพดีได้จากประเทศอื่นจากผู้รับเหมารายอื่นเนี่ยเพราะว่าคุณคิดว่าคุณต้องการเงิน
ครับ
จากจีนเป็นหลักผมคิดว่ามันจะต้องเปลี่ยนนะเงินจากจีนก็ได้แต่คุณต้องได้มาตรฐานของเรา
อืม
ปัญหาของเราก็คือเราไม่มีมาตรฐาน
อืม
อืม
ถ้าเรามีมาตรฐานเรื่องการก่อสร้างใครประมูลก็ได้อย่างเงี้ยถ้าเป็นบริษัทไทยนะถูกติดแบ็คลิสต์อะ
ครับ
เยอะ ถ้าเวลาเขาถูกติดแบ็คลิสเขาก็ไปตั้งบริษัทใหม่
ใหม่
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทีนี้ของไทยมันจะต้องชัดเจนนะครับว่ากฎเกณฑ์ของเราถ้าคุณไปตั้งบริษัทใหม่เราจะรู้ใช่ไหมอย่างนี้บริษัทเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยบริษัทนี้ก็คือว่ามันก็ตั้งส่วนหนึ่งก็ไม่มีชื่อคนไทย
ครับ
เป็นผู้ถือหุ้นอยู่ด้วย
อืมก็เป็นแท็กเป็น
เออ
tactic ที่บริษัทจีนนะพูดตรงใช้ในการตั้งบริษัทก็มีผู้ถือหุ้นคนไทยสองสามคนที่ถือหุ้นรวมกันแล้ว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่จีนถือ
ใช่
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่สี่สิบเก้าเซนนั่นมีเสียงโหวตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ฉะนั้นจีน ใช่เพราะเพราะเพราะว่าหุ้นคนไทยมันมันกระจายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเวลาตรวจสอบผู้เข้าประมูลงานอันนี้เฉพาะภาครัฐนะ
ครับ
ภาคเอกชนก็อีกอีกเรื่องนึงคือเอกชนก็คงมีวิธีตรวจของเขาอะแต่ภาครัฐเนี่ยมันควรจะมีความชัดเจนว่าไอ้ระเบียบวิธีแบบนี้เช่นบริษัทนี้คุณรู้คนคนนี้ หรือเบื้องหลังอันเนี้ยมันต้องหาข้อมูลก่อนเวลาเขาทำ first fit เวลาเขาทำ proposal มาเสนอเนี่ยคุณต้องหาข้อมูลแต่ผมคิดว่าประเทศไทยมันมีปัญหาแบบนี้คือเวลาเวลาอะไรที่มันพอโซคอมาจากจีนหรือเหมือนว่าโอเคเราหยวนหยวน กันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ตั้งแต่ซื้อเรือดำน้ำเป็นต้นมานั่นแหละนี่ขนาดของใหญ่ขนาดนั้นนะคุณยังไม่
อืม
study ให้มันละเอียดรอบคอบเลยแต่ถ้า ฝ่ายจีนว่าอะไรคุณก็โอโอเคโอเคโอเคหยวนหยวนเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เสร็จๆกันไปอันเนี้ยมันจะต้องมันจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดในการมองในการดีลกับจีนนะครับไม่ใช่ว่าจีนทำอะไรแล้วดูไปหมดถูกต้องไปหมดเพราะว่า
ครับ เลอะ
ฝรั่งทำอะไรแล้วมันผิดไปหมดเพราะว่ามันด่าเราอะไรเงี้ยอันมันต้องเปลี่ยนวิธีคิดเราต้องคิดว่าของที่มันจะต้องทำในประเทศไทยมันคือเราเราไม่ใช่ประเทศแบบว่าสิ้นไร้ไม้ต่อขนาดนั้นใช่ไหม
ครับ
แม้แต่รถไฟความเร็วสูงความจริง รัฐบาลไทยก็หยิ่งมาตั้งนานใช่ไหมแล้วก็โอเคเราเงินของเราก็พอมีผู้รับเหมาผู้ทำงานเอาไปเอามาคือเวลาประมูลงานได้ใครทำอิตาเลียนทางไทยทำทั้งสิ้น
<laughs> นี่
เพราะฉะนั้นเวลาเนอะก็ว่าเราจะต้องมั่นใจว่าว่า contractor ในประเทศไทยเนี่ยสามารถทำงานได้ด้วยแข่งขันได้ด้วยใช่ไหมเอ่อ
แข่งได้ ครับ
domestic หลายเรื่องหลายเรื่องเนี่ยผูกพันกันอยู่เรื่อยมานะแม้กระทั่งการจัดซื้อจัดจ้างในหน่วยงานต่างๆการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์การพยายามส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันภายในประเทศเนี่ยเรากำลังทำ study กันอยู่ว่า
อ๋อเราจะมีอุตสาหกรรมอาวุธกันแล้วเหรอครับ
อ่ะมีมีเรามีแล้วเรามีเรามีนะครับ
เรามี
ครับ
กองทัพบกเนี่ยมีโรงงานผลิตอาวุธเหมือนกัน
อืม
ความคิดของของคนที่ใช้เนี่ยก็คือว่าเออซื้อของนอกดีกว่า
ครับ
ทีนี้เวลาซื้อของนอกก็คือว่ามันไม่เปิดโอกาสให้ให้คนไทยสักเท่าไหร่ใช่ไหมยิ่งพอจีนมามีลดแลกแจกแถมหรือมีเงื่อนไขโน่นนี่นั่นมีแรง
ครับ
pressure ทางการเมืองด้วยเนี่ย
ครับ
มันยิ่งทำให้มันยิ่งทำให้ไอ้ไอ้ความย่อหย่อนอันเนี้ยมันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนนะผมคิดว่าก็ยังว่าต้องรีวิวไอ้ระบบนี้ด้วย
ครับ
ความสัมพันธ์ไทยจีนมันไม่ควรจะ หยวนกันไปซะทุกอย่างเนี่ย
อืมเดี๋ยว ครับเหมือนที่ครับเจอเลยครับ
อืมก็ เนี่ย เราควรจะไปถามผบทรหรือทหารเรือนะว่าคุณเห็นตึกจีนถล่ม
คุณคิดว่าเรือดำน้ำคุณจะเป็นยังไง
<laughs> คุณคิดว่าเรือดำน้ำคุณจะเป็นไงคุณนึกภาพ พาดหัวข่าวในอนาคตมายี่สิบปีอะไรเงี้ย
ครับแต่
เรือคุณไม่ลอยขึ้นมาอะไรเงี้ย
แต่ผมคิดว่ามันจะคล้ายๆที่เราคุยกันเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนครับพี่ถึกคือผมคิดว่าบริษัทจีนเนี่ยเขาพร้อมแข่งในทุกเกม คือถ้าอยากแข่งในตลาดที่ เทคโนโลยีสูง คุณภาพดีมาตรฐานดีเขาก็แข่งได้
ก็แข่งสิ
ใช่ไหมครับแต่ว่าปัญปัญหาของของของเราก็คือเราดันไปกำหนดมาตรฐานต่ำเองเขาก็แข่งตามเกมที่เรากำหนด
ผมว่าเขาก็แข่งสิ
<laughs> เขาบอก
ก็ก็ก็สินค้าจีนทั้งหลายเนี่ยมันไม่ว่าตั้งแต่ตึกเหล็กเส้นลงมาจนถึงไอ้พวกพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ย มันคือมัน มันไม่ได้มาด้วยเราไม่มีมอกไม่มีอะไรที่จะไปไล่จับเลยเพิ่งจะมาไล่จับตอนหลังใช่ไหมอย่างเหล็กเส้น
ครับ ครับ
เพิ่งไปไล่จับตอนหลังคือพวกเอ่อ อย.พวกอะไรต่างๆพวกสารพิษพวกอะไรนี่คือแบบกรมควบคุมมลพิษอะไรต่างๆพวกนี้กลไกพวกนี้มันไม่มี
อืมหยวนหมด อืม
นะกลไกพวกนี้มันหย่อนยานใช่ป่ะเพราะกลไกพวกนี้มันหย่อนยานถึงขั้นทำให้ทุนจีนเนี่ยมันเอาเปรียบมันก็เข้ามาได้คือคือการควบคุมเรื่องการแข่งขันของคนไทยมันก็แย่อยู่แล้วใช่ป่ะคือเหมือนกับเนี่ยอะไรนะเออ
ครับ
ไปวางของในร้านสะดวกซื้อแล้วก็โดนเขาทำแข่งอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมไอ้ไอ้กลไกต่างๆของคนไทยเนี่ยก็คือมันก็แย่อยู่แล้วทุนจีนมันเข้ามามันก็ได้เปรียบมันก็ได้เปรียบทันที
อืม ครับ
เพราะว่าเราเรามันหย่อนยานใช่ไหมไอ้ทุนจีนไอ้ที่บอกว่ารัฐวิสาหกิจผมว่าจริงๆจีนมันก็ บริษัทจีนเป็นรัฐวิสาหกิจกันหมดนะผมว่า
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นกันหมดนะคือมันเป็นคล้ายๆกับว่ามันเป็นคล้ายๆกับว่าเอ่อบริษัทเนี้ย
ครับ
ถือหุ้นโดย มันไม่ใช่ถือหุ้นโดยรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเหมือนเราเนี่ยมันถือหุ้นโดยเมือง
โดยโดยโดย ครับโดยรัฐบาลท้องถิ่นครับผม
โดยมณฑลเออรัฐบาลท้องถิ่นก็มีเต็มไปหมดมันก็ทำกันเต็มไปหมดอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าไอ้นี่มันเป็นผลพวงจากตอนที่มันพยายามที่จะอัดฉีด
ครับ
จี ดี พี อ่ะ
ครับ
กระตุ้น จี ดี พี อ่ะใช่ป่ะที่แบบว่า มันก็เหมือนกับโรงงานเหล็กเส้นอย่างเงี้ยก็ผลิต ผลิตมากองพะเนินเลยเพื่อแบบให้มันดูว่า
มี
กำลังการผลิตมันมันมันเพิ่มมันขยายแล้วก็ จี ดี พี มันก็วัดตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็เออมันก็แข่งกันแต่มันล้นไง
แล้วก็ส่งออก <chuckles> อืม ครับ
จนกระทั่งมันล้นเราก็ต้องระบายออกอะไรพวกเนี้ยคือลักษณะของจีนมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไอ้ของเราเนี่ยมันไม่มีการป้องกันเลย
อืม ครับ
นะผมว่าถ้าเราป้องกันได้คือในแง่ของงานที่ดูเรื่องคุณภาพคุณต้องมามีคุณภาพเท่านั้นอ่ะ
อืม
ก็ สุดท้ายแล้วจีนมันก็มาแบบ คนของจีนก็เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ไอ้พวกที่ประเภทแบบอยู่เมืองจีนไม่ได้เพราะแบบว่ากฎหมายจีนมันเอาตายเงี้ย
<chuckles> ก็มาอยู่เมืองไทย
มันก็หนีมาเมืองไทยแล้วมันก็ไม่ไม่ได้กลัวกฎหมายไทยเลยอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ